สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม กับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ สี่สิบสอง ครับผม อี พี ที่แล้วนะครับ เราอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะ แต่ฆ่าผีไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ เดี๋ยวดูซิว่า อี พี นี้จะฆ่าผีได้หรือเปล่านะ เรื่องของเรื่อง อี พี ที่แล้วลุงเป้แม่งป๊อตนะ หนีออกไปเลยนะครับผม แจ้งรายชื่อกันสักนิดนึงนะครับ มีหนึ่งเป้นะครับ หนึ่งนิพานะครับ แล้วก็สองเจนครับผม ในแมปอ่าสุสานร้างนะครับ เราตั้งทูบไปก่อนนะครับ
ว้าว
โอเคนะ เห็นได้แค่สองคะแนนนะ เปิดกล่องเดียวก็งี้แหละ กล่องอื่นไม่เปิดนะ โอเคครับ ตั้งเครื่องไว้ก่อนนะ หนึ่ง หนึ่งเครื่องนะครับ เรายังติดวิ่งยาวอยู่นะ เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ เราต้องเริ่ม เริ่มปรับตัวเองนะ ห้ามวิ่งยาวนะ เฮ้ย ทำไมมันทุบประตูอะ เดี๋ยว เมื่อกี้ประตูเราไม่ได้ปิดนี่ ทำไมมันทุบประตูได้วะ เราไม่ได้ปิดประตูนี่หว่า อ๋อ มีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาปิดประตูนะ แอบก่อนนะ มันวินวอล์กมันจะเห็นเราไหม น่าจะเห็นนะนะ มันวินวอล์กมัน มันต้องเห็นสิ มันต้องเห็นเราสิ สวดก่อนเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ
ทโยปิยาทังคังตะตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัพพัสสาวชิราวุ
เพราะว่าเหมือนจะทีมงานคุณภาพนะ แป๊บเดียวตั้งเครื่องที่สามแล้วนะเห็นไหม
ยามาตัสสะ
ว้าว
นาวุ
เครื่องที่สามตั้งแล้วนะ แป๊บเดียวนะ ทีมงานคุณภาพนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตีดักกบาลก่อนเลยนะ สวน สวน มีสวน มีสวน เหลืองมึงเหอะ กูพามาหาเพื่อนแล้ว <laughs> เราพามาหาเพื่อนแล้วนะ
ไอ้สัส
ผีเท่านั้นนะ ไปเหอะ อย่าอยู่เลย เก้าเก้าแล้วเหรอ บ้าน่ะ
ว้าว
อะไรจะไวปานนั้น ไวไป โอเคครับ เดี๋ยวมาสวดตรงนี้ต่อนะ เราได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบเก้านะ น้อยมากนะ
กัสสะจะสัพเพนวเมสาเจวะอลวกัตยติยะ
อุ้ยกับวางนิ้วผิดนะเมื่อกี้
เพยคาปลา
นิ้วมันสะดุดนะครับ อ้าวล่วงมาแล้วนะครับ
เวสุ
เจล่วงมาแล้วนะ
อ้าว
อลวกัส
โอ้โหไอ้ควาย
ยนาวุธาหิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันติ
โอเคครับ สวยงามนะ Wonder Woman กูล่วงมาซะแล้ว
ทังตลับปันตังทิสวาสัพเพยคา
เอ้ยไม่ใช่ Wonder Woman
สาวชิราวุธา
Black Widow <laughs> Black Widow กูล่วงมาซะแล้ว
อล ยมนัสนายนาวุธาหิเมทิสวาสัพ
โอเคครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ปลายันติ
ดูทางนี้ไว้ก่อนนะ
พัฒนากัสสะสัพเพนวเมสาเจวะ
ดูทางนี้ไว้ก่อนนะครับ มาแน่
สัพเพยคา
อ้าว มันวาร์ปแล้วนะ
กัสสะจะ
อุ๊ย โอ้โห อีเวน พุ่งมาตีกูเลยนะ
กูโดนอีกกูโดนอีก
แล้วไม่มีใครไปช่วยเจนนี่เหรอ อยู่ไหนอะ อ๋อ มี มันมีคนสวดอยู่ข้างบน มีคนสวดบนสวดล่างนะ ชุบเจนก่อนนะ โอเคนะครับ ได้ไปเท่าไหร่อะ ร้อยสิบเจ็ด คุมโซนตายห่าเลยอย่างเงี้ย คุมโซนตายห่าเลยอย่างเงี้ย บอกเลย มันใกล้ไป
งงงงไอ้สัตว์งง
มันใกล้ไป
นักเลงเหรอเฮีย
ไปละ แวบ กูรู้ว่ามึงวาร์ปแล้ว ตามด้วย ตามซะด้วย แอะ เรียบร้อย <laughs> จึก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 แต่ไม่เป็นไรครับดึง
ส้นตีนนะมึงแบ่งกูบ้างส้นตีนนะแบ่งกูบ้าง
ดึงให้เพื่อนสวดได้นานอยู่นะ เราดึงให้เพื่อนสวดได้นานอยู่นะครับ อ้าว อีเจนั้นออกไปแล้ว อะไรของมึงวะ โธ่แบ็ควิโด อ้าว สวดไป ไม่ต้องชุบ ชุบไม่เสียเวลา ผีมาแล้วมึง อีนิพาม มันลาก มันลากผีมาหามึงอะ อีน้อง อีน้องนิพามันลากผีมาหาเองอะ ลูเป้
ไอ้สัส
เมื่อกี้เราวิ่งเยอะไปนิดนึงนะครับ ความจริงแล้วไม่ ไม่น่าวิ่งลากเยอะขนาดนั้น นี่ครับสมัยนี้ชอบเล่นแล้วก็ออกกันนะไม่รู้ทำไม
ไอ้สัส
พอไอ้นี่ก็ออก เมื่อกี้มันยังไม่ตายนะ อีเจนอะ เอ๊ะหรือว่ามันตายวะไม่ตายดิ อะไรอะ อ๋อโอเค เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ถึงแล้ว อ้าวเฮีย อ้าว มันยังไม่เสร็จเหรอ กูก็นึกว่าเสร็จแล้ว
ยมพันธนมัคคสัจจะสัพเพนวมินสาเชวะ
เราก็นึกว่าเสร็จแล้วนะเห็น
คคันตล
เห็นมันปิ๊ง
สัพเพยัคขาปลายันติสกัสสาวชิราวุธาเวสุวรรณสคทาวุธาอลวก
เห็นมันปิ๊งไอเราก็นึกว่าเสร็จแล้ว
สาวุธายามานัสสานายานาวุธาอิเมทิสวาสัพเพยัคขา
โอเคครับอีกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปก่อน อีกห้าเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนโอ้ยล่วง ไม่น่าโดนตบเลย เราตายแน่
กูโดนอีกกูโดนอีก
เรียบร้อยนะครับ ยาวเลยนะครับ ตัวนู้นเลยนะ ไม่งั้นเรา
งงงงไอ้สัตว์งง
อ้าวเฮียลุงเป้โดน ความบาลัยมาเยือนละมึง น่าจะเฝ้าด้วยนะนะ ไปก่อนนะจ๊ะ อย่าหาว่าพี่ใจร้ายเลย อย่าหาว่าพี่ใจร้ายเลย พี่เหลือเออ เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ประตูอยู่บนนี้นะ อย่าหาพี่ใจร้ายเลย เดี๋ยว เอ้าอีดอก อีหอยนางรม
ไอ้สัส
มึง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  มึงมาเฮียแล้วไง มึงมึงทิ้งขี้ให้กูแล้วไง อีนิพา มึงทิ้งขี้ให้กูแล้วไง ปื๊ด ปื๊ดแวบ <laughs> เรียบร้อยโหอีนิพาอีอี อีเด็กเวน โอ้โห ทิ้งขี้ไว้ให้กูกองเบ้อเร่อเลย โอเคครับแต่ก็รอดสามนะแต่วิญญาณลุงเป้ไปแค่ไปลุงเป้ไปแค่วิญญาณนะ
ไอ้สัส
โอ้โห ความฮาบังเกิดนะ อี พี นี้ ดูคะแนนกันสักนิดนึงครับ เรารอดคนสุดท้ายนะ ได้ไปเท่าไหร่ สี่ร้อยแล้วครับ ผีได้ไปห้าร้อยแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับใน อี พี ที่ สี่สิบสอง ครับผม ใครดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ